Hello everyone วันนี้ครูนัทจะพาเด็กๆมารู้จักอักษรภาษาอังกฤษตัว V W X Y Z
V ลากเส้นเฉียงลงมาทางขวา แล้วลากเฉียงขึ้นไปทางขวา W ลากเส้นเฉียงลงมาทางขวา แล้วลากเฉียงขึ้นไปทางขวา ทำติดกันซ้ำอีกหนึ่งรอบ X เขียนเหมือนกากบาท ลากเส้นตรงเฉียงลงไปทางขวา อีกเส้นลากตัดเฉียงลงไปทางซ้าย Y ลากเส้นเฉียงลงมาทางขวา แล้วลากเฉียงขึ้นไปทางขวา แล้วลากเส้นตรงลงมาตรงกลาง Z ลากเส้นตรงจากซ้ายไปขวา ลากเส้นเฉียงลงมาทางซ้าย แล้วลากเส้นตรงไปทางขวา
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z.
เด็กๆลองไปฝึกท่องและเขียนกันนะคะ บ๊ายบาย